สวัสดีค่ะเพื่อนๆเมื่อวานมีผู้โชคดีบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ บ่มีหยังหลายค่ะนำแนวทาง มื้อนี้คลิปนี้สิเอาเลขวิ่งมาฝากกับพี่น้องค่ะเลข ต่างๆนี่ก็ กำลังรวบรวมหาเพื่อมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเมื่อเก่าเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วนี่นะคะงวดที่แล้วเลขวิ่งยายวัน วิ่งให้วิ่ง3กับ0เนาะค่ะงวดที่แล้ว มาทั้งล่างทั้งบน สำหรับงวดนี้ เฮ็ดแล้วใหม่ๆหมาดๆค่ะ อันนี้งวดก่อน วิ่ง3กับ0 0มาล่าง3มาบน สำหรับงวดใหม่ในงวดประจำวันที่1เดือน10ปี64เนาะค่ะเนาะ วันนี้ได้9กับ7นะคะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชัดบ่จ้ะ อันนี้งวดเก่า อันนี้เก่าอันนี้ใหม่ สำหรับ นักวิ่งนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับนักวิ่งเอาไปวิ่งได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขวิ่ง งวดประจำวันที่1เดือน10ปี64ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับ วันนี้ก็ได้เลขวิ่งมาฝาก แต่ว่าก็นำเลขไอ้ หลักสิบมาให้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยงวดที่แล้วนี่มานี่ จับคู่ให้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขจับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สูตรของยายวันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สูตรนี่ อันนี้สูตรใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ศูนย์ตัวเดียว สูตรยายวันได้9กับ7ก็เลยนำมาเป็น09 79 09บางหนึ่งมันออกแล้วเนาะค่ะเหลือ07ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ มันก็บ่แน่เนาะค่ะเลข ออกตัวเก่าตัวเดิมกับบ่มี ผิดกติกาค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ อันนี้เป็นเลขจับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นยังบ่มักบ่ชอบกะบ่เป็นหยัง หรือสิเอาแต่เลขวิ่งก็ได้ นี่เป็นเลขวิ่งค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เข้าเด้อค่ะ เลขวิ่งนี่เลขเยวันกะ เฮ็ดให้ลงให้สุกงวดสุกงวดเด้อค่ะเลขวิ่ง เข้าตลอด สำหรับสูตรคำนวณนี่ก็เฮ็ดลงให้หลายคลิปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สูตรคำนวณ นี่เป็นสูตรของมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรคำนวณก็สิได้เลขวิ่ง2ตัวบางที่2ตัวนี้มันชนกันเหลือก็สิเหลือตัวเดียว นี่ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเลยเด้อค่ะเด้อ จะได้มีกำลังใจหาเลขเด็ดๆเลขแม่นๆมาฝาก สำหรับเลข ผู้หวังดีเลข เพิ่นให้มาวันหนึ่งหันกะ เขาเจ้าก็ถือกันเป็นแสนเป็นล้านจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นให้มา358ยี่วันก็โลภมากเนาะค่ะซื้อแต่3ตัวบ่แต่2ตัว อยากได้หลายก็เลยบ่ได้ซ้ำแต่ว่าก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นโชคดีผู้เพิ่นได้ผู้เพิ่นรวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยี่วันทุนน้อย ซื้อแต่3ตัวอยากได้หลายค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ อันนี้วิ่งนะจ๊ะ เอาไว้ให้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำจับคู่ให้พร้อมเอาเลขวิ่งมา คำนวณเลขวิ่งให้แล้วได้9กับ7แล้วก็คำนวณ จับคู่ให้นำ2ตัวเลข2ตัว2หาง หรือมันสิเป็น097พี่น้อง097แต่ส่วนมากมันสิบ่ค่อยมาคู่กัน หรือมันสิมาคู่กันพี่น้องค่ะ97ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะเลขทุกเลข หวยทุกหวยอาจารย์ทุกอาจารย์มีเข้ามีออกมีหลุดมีอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่เพิ่นเข้าเพิ่น แม่นก็ยินดีกับเพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขยายวันก็ถือว่าแม่นอยู่ค่ะแต่ว่า บ่ค่อยมีคนเห็นบ่ค่อยมีคนเบิ่งค่ะ ก็ฝากกันเบิ่งนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสิได้มีเพื่อนๆได้เห็นได้ มาให้กำลังใจยายวันหลายๆเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะยินดีกับผู้ที่โชคดีเมื่อวานนี้นะคะเด้อผู้ใดบ่โชคดีก็ตามต่อค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะเบิ่งก่อนสิ จบคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจทุกท่านนะคะที่มาเข้ามาแวะมาเยี่ยมมาชม ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ถือรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ทำงานก่อนเอาเดี๋ยวฝาก นิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันทำงานอยู่ค่ะ อันนี้เป็นยางโอลิงอัดออกมาแล้วเป็นแผ่นจังซี่ นั่งตกแต่งนี่ค่ะ ชิ้นงาน ตกแต่งแล้วสิเป็นชิ้นจั่งซี้ หรือสิเป็นชิ้นแนวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจมาสั่งได้เด้อค่ะ รับจ้างผลิตชิ้นยางอะไหล่ทุกชนิดนะคะ ถุงละ 1,000 ชิ้น ถุงละ 1,000 ชิ้น หรือสิเป็นยางแหวนแบบนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันยังบ่ได้ตกแต่งค่ะ เดี๋ยวสิแต่งให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แต่งออก แต่งขี้มันออก คือส่วนเกินของชิ้นงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิได้เป็นกลมๆ แนวนี้ ข้างในก็ใช้คัตเตอร์ขูด แต่ละมื้อก็นั่งอยู่จั่งซี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ นั่งทำงานไปนำ คำนวณหวยฝากให้เพื่อนๆ นำ เสาร์อาทิตย์ คันว่างก็สิไปหาส่องอ่างน้ำมนต์มาฝากเพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชม วัดเพิ่นก็เปิดอยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้กล้าออกข้างนอก แต่ก็ไปฉีดวัคซีนมาแล้วล่ะค่ะ <laughs> อีวันฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งแล้ว แอสตราเซเนกา นี่ค่ะชิ้นงาน อันนี้เป็นยางแหวน เสียงออดเครื่องอัดยางค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะยาง มีหลายขนาด อันนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่ง ชิ้นจั่งซี้ อัดออกมามันก็สิเป็นชิ้นจั่งซี้ใหญ่ๆ ตัวน้อยจั่งซี้อัดมาสิเป็นแผง เป็นแม่พิมพ์ใหญ่ๆ แม่พิมพ์สิคือขนมครกนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ คล้ายๆ จั่งซั้นล่ะ แล้วก็เอายางใส่ แล้วก็เครื่องอัดให้มันแน่นๆ มันก็สิเป็นชิ้นงานออกมา ตัวนี้บ่ได้ใส่อันนี้นะคะ เอาใส่เหล็กแหลมๆ สิ เหล็กแหลม แกะ แกะแล้วก็ดึงออกจั่งซี้ค่ะ มันก็สิได้มาเป็นชิ้นงาน หลายขั้นตอนค่ะ กว่าสิได้เงินเขา นี่ค่ะ เห็นแกะจั่งซี้ก็สิว่าเฮ็ดง่ายแท้ มันบ่ง่ายเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนแกะอันสุดท้ายนี่คือง่ายค่ะ แกะออกแล้วก็นับแพ็คใส่ถุงส่งค่ะพี่น้องค่ะ ได้สนใจก็ติดต่อว่าจ้างได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ถูกหวยนะคะ